เฟรมซ่อนสาย ล้อคาร์บอน ชุดเกียร์ 12 สปีด คุณคิดว่าสเปคนี้ราคาเท่าไหร่ครับ รีวิวแบบจัดเต็มกับเจ้าตัว TWITTER C4 ปี 2026 นะครับผมเรามาเริ่มจากตัวเฟรมกันเลย ตัวเฟรมนะครับเป็นอลูลบรอยเชื่อมนะครับผมเป็นแบบทรง aero ทันสมัยนะครับผมแล้วก็มาถึงตัวตะเกียบเนาะตะเกียบเนี่ยก็เป็นคาร์บอนนะครับแล้วก็ไล่มาถึงตัวแฮนด์ตัวแฮนด์เนี่ยเป็นแฮนด์ high integrate นะครับผมแล้วก็แถมตัวขาไม้นะครับผมไว้จับไม้จับไฟได้นะครับแล้วก็มาถึงตัวชุดเกียร์เนาะชุดเกียร์แล้วก็เป็นระบบของ Shimano 105 นะครับตีนผีนะครับผมแล้วก็ตัวสับจานหน้าด้วยนะครับผมส่วนตัว shifter เนี่ยจะเป็นของ Retrospect นะครับเป็นก้านคาร์บอนนะครับน้ำหนักเบานะครับแล้วก็ระบบเบรกนะครับเป็นไฮดรอลิกนะครับกำแล้วก็โอเคแน่นดีเลยนะครับผมตัวนี้ตัวล้อนะครับเป็นล้อคาร์บอนขอบสูง 50 มิลนะครับผมตัวนี้สำหรับเจ้าตัว TWITTER C4 ปี 2026 นะครับก็จะมีสีเทานะครับผมสีขาวนะครับสีเหลืองนะครับแล้วก็สีชมพู สีเขียวและสีเบจนะครับใส่มาครบนะครับจบแบบนี้ไม่ต้องอัพเพิ่มนะครับผมทั้งหมดนี้ราคา 22,900 นะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจก็สามารถแจ้งส่วนสูงมาได้เลยนะครับหรือว่าอยากจะมาดูตัวจริงนะครับที่ร้าน BikeSure นะครับร้านเราอยู่ที่ลาดกระบัง 46/5 ครับผม